สวัสดียามเช้าครับ ขับรถเล่นกันครับ
โอ้ น้ำท่วม น้ำท่วมสูงไปดูข้างในกันว่าท่วมแค่ไหน โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยปลาอะไรวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยวิ่งเดียวเลย โอ้ย โอ้ย ดูดิ โอ้ วิ่งขึ้นบนอ่ะ โอ้ อุ้ยอุ้ยใหญ่มาก ใหญ่มาก วิ่งอย่างเดียวเลย ปลาอะไรวะ โอ้ย โอ้ย ตัวนี้เกิน3 โล ดูปลายคันด้วยผู้ชม โอ้โหต้องปิดเบรกสุดดูดิ ดูดิ ไม่ออกเลย เฮียหลุด What? เฮ้ยเฮียหลุด What the fuck? หลุดหรือไงเนี่ยยัง ย้อน ดูท่านผู้ชม ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้โห ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริง เบรก เบรกหวานเลย ดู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 ไซส์ดูไซส์โอ้โห อย่าขาดนะ โอ้โห ไม่ มันกัดใต้สะพานท่านผู้ชมแล้วก็วิ่งอย่างเดียวเลย ตอนนี้ ลุ้นอย่างเดียวนะครับอย่าขาด อย่าขาดอย่างเดียว โอ้ย ยังไม่เห็นตัวเลยฮะ ขอเห็นตัวหน่อย ขอเห็นตัวหน่อย ไหนไหนโอ้ยไอโด ไอโด โอ้โห ชาโดครับ ครั้งแรกเลย ต้องปิดเบรกแน่นๆครั้งแรกเลย ชาโด โอ้โหชาโดครับ PE 1ครับ โอ้ ชาโดชาโด สายหน้า30 ปอนด์ครับโอ้โห โอ้โหชาโดไซส์ใหญ่ อย่าเข้า ชาโด ว่าแล้วแม่งโอ้โหติดนิดเดียว เย็ด ติดนิดเดียวด้วย ต้องรีบปิดจ็อบครับ โอ้เบ็ดผมจะลาซะก่อนนะครับอุ้ย ไป ชะโด ไม่ใช่ไซแวนนะครับ วันนี้ ชะโด ไซใหญ่ โอ้โห ตัวนี้กี่โลครับเนี่ย ลุ้นอย่างเดียวครับว่าอย่าลาอย่าขาดนะครับเพราะว่า นะ โอ้ย ติดเงี้ยงเดียวครับ โอ้ย ยอมละ ยอม โอ้ เนี่ยจะขาดตอนนี้แหละ What the fuck? นี่ขาดพอดีครับ เหยื่อขาดพอดี ถึงฝั่งพอดี gripper มันเล็ก
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เย็ดเอ โอ้ ดูท่านผู้ชม กี่โลครับเนี่ย โอ้ โห เฮ็ดเค ใหญ่ ใหญ่ชัด โอ้โห เฮ็ด ดูครับ สภาพเหยื่อ โอ้โห ติด จมูกครับติดปลายจมูก ขั้นแบบนี้เลยนะ เหยื่อปักครับ โอ้โหไปตกกระสูบครับวันนี้ โคตรตื่นเต้นเลยท่านผู้ชมชะโดตัวแรก <laughs> ไม่เคยตกชะโดได้เลยเพราะว่าผมไม่ใช่สายชะโดนะวันนี้ก็เอาคันอ่อนมา โคตรมันนะครับ เทียบกัน ระหว่างหน้าผมกับ เจ้าปลา นะครับ โคตรใหญ่ครับผม ดูกันชัดๆนะครับว่าใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้โห ต้องล้มตะแคงเลยฮะ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่มาก ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลยครับ
โอ้เหี้ย